สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ นี่คือรายการเมาส์มอยเกมตามใจฉัน วันนี้มาอย่างไวเลยจ้า กับเกม Super Bomberman R Online นะครับ จะมาพูดถึงรายละเอียดตัวเกมว่าเป็นอย่างไรกันและความรู้สึกหลังเล่นเป็นอย่างไรนะครับผม หรือว่ารีวิวหลังเล่นเกมนี้แหละครับผม เอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปชมกันเลยครับผม นี่ครับคุณผู้ชมหลังจากที่เข้าเกมมาแล้วก็จะมีโหมดตามนี้เลยครับ ก็จะมี Quick Match Private Match Bomber Pass Customization Shop Training และ Other นะครับ เราจะมาอธิบายกันทีละโหมดนะครับ เริ่มจาก Quick Match ก่อน เอาง่ายๆเลยครับ ก็คือถ้าคุณผู้ชมกด Quick Match ไปละ ระบบมันก็จะทำการหาคู่ต่อสู้แบบสุ่มเอาครับ แต่ว่าต้องรอนะครับแล้วทีนี้ถ้าเจอคู่ต่อสู้ละ เราจะเข้าเกมไปเล่นโหมด Battle เลยครับผมเดี๋ยวกติกาการเล่น Bomberman R Online เนี่ยมันเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวจะมาอธิบายกันนะครับ ต่อมานะครับก็คือ Private Match นะครับ เอาใหม่ดีกว่าเมื่อกี้พูดผิดรู้แล้ว ต่อไปนะครับก็คือ Private Match จ้า Private Match เนี่ยเอาง่ายๆก็คือ เป็นโหมดที่ แบบว่าถ้าสมมุติคุณผู้ชมอยากจะชวนเพื่อนเราจริงๆเนี่ยหรือคนรู้จักเราจริงๆเนี่ยมาชวนเล่นนะครับ คุณผู้ชมก็เข้าไปที่ Private Match แล้วก็สร้างห้องชวนเพื่อนชวนคนรู้จักของเราเข้ามาเล่นได้เลยครับผมประมาณนี้ ต่อมาก็คือ Bomber Pass Bomber Pass คืออะไร Bomber Pass เนี่ยเอาง่ายๆครับก็คือถ้าคุณผู้ชมเล่นไปถึงเลเวลนั้นๆแล้วคุณผู้ชมก็จะปลดไม่ว่าจะเป็นฉายาเอ่ยเป็นชุดอะไรนู่นนั่นนี่นี่มีปลดเพลงด้วยอะไรประมาณนี้ครับผม ซึ่งเพลงเนี่ยก็คือคุณผู้ชมสามารถเอาไปใส่ได้ใน Customization นะฮะเดี๋ยวจะค่อยค่อยว่าอีกทีละกันนะครับ แล้วก็จะมี Battle Pass ด้วยครับนี่ Battle Pass ก็อารมณ์เดียวกันเลยครับ ก็คือถ้าถึงเลเวลนั้นๆเนี่ยก็คือจะสามารถปลดบางอย่างได้ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมซื้อสิ่งที่เรียกว่า Gold Battle Pass นะครับ คุณผู้ชมก็จะสามารถปลดอะไรเพิ่มเติมนอกจากปลด ช่องขาวข้างบนตามปกติได้ครับผมอะไรประมาณนี้จ้า นี่ก็คือ Bomber Pass ที่ผมเอามาฝากนะครับ ต่อไปนะครับก็คือ Customization นะครับผม Customization เนี่ยก็จะมีโหมด Character Setting ครับนี่คุณผู้ชมสามารถเลือกตัวละครที่เราจะลงได้นะครับผมนี่ซึ่งเบื้องต้นเลยก็จะมีเป็น type ต่างๆ แล้วก็แต่ละคนจะมีความสามารถต่างกันออกไปด้วยนะครับ เสร็จแล้วทีนี้คุณผู้ชมสังเกตที่บัตรที่เป็นสีรุ้งนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดอีกทีในหมวด shop นะครับว่ามันคืออะไรเนาะแต่เบื้องต้นเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันว่าการ setting ตัวละครคุณผู้ชมก็ต้องดูด้วยว่าแต่ละตัวละครมีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับผมอะไรประมาณนี้จ้าแต่ว่าเบื้องต้นผมจะขอเลือก Snake ไว้ก่อนละกันนะฮะ เสร็จแล้วทีนี้มาดูเรื่องของ Player Setting นะครับนี่คุณผู้ชมสามารถ ปรับเปลี่ยนฉายาได้นี่ฮะ Profile Panel คือเปลี่ยนฉายา ส่วนนี้ก็คือจะเป็นไอคอนของโปรไฟล์เรานี่แหละครับ แล้วก็คุณผู้ชมสามารถเปลี่ยนเสียงเพลงประกอบตอนที่เราเล่นในโหมด Battle ได้ครับผมประมาณนี้จ้า อย่างเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมสังเกตนะครับ ที่ว่ามันจะมีเพลง Silent Hill นี่แหละ คุณผู้ชมสามารถเอาเพลง Silent Hill เนี่ยมาใส่ใน Music ใน Player Setting ได้ครับผมประมาณนี้ครับ คราวนี้เรามาพูดถึงโหมด shop กันบ้างนะครับ เมื่อกี้ค้างเรื่องของบัตรสีรุ้งนะครับนี่บัตรสีรุ้งที่ว่าเนี่ยมีชื่อว่า Purchasing Premium ครับ คุณผู้ชมต้องใช้เงินจริงในการซื้อนะครับสำหรับตัวบัตร Purchasing Premium นะครับ ต่อมาคือ Bomber Coin Bomber Coin เอาง่ายๆเลยครับ ก็คือเราจ่ายด้วยเงินจริงครับ เพื่อแลก เป็นเงินในเกมนี่แหละครับผมอารมณ์เหมือนคุณผู้ชมเล่นเกมโปเกมอนโกนะครับที่เราต้องเสีย 19 บาทเพื่อแลกมา 100 เหรียญนึกออกไหมครับ แต่กรณีเกม Super Bomberman R เนี่ยก็อีหลอบเดียวกันเลยครับ ก็คือถ้าเราอยากจะใช้ Bomber Coin เนี่ยเพิ่มเติมเนี่ยเราใช้เงินจริงเปไปเลยครับผมเราก็จะได้เงินในเกมมาเพื่อซื้อนู่นนั่นนี่ได้อะไรประมาณนี้ครับ ต่อมาก็คือเรามาดูฝั่งตรงนี้ครับเนี่ยฮะคุณผู้ชมสามารถซื้อตัวละครได้ฮะโดยใช้เงินในเกมนี่แหละครับซื้อรวมทั้งอะไรต่างๆนานาทั้งเพลงด้วยประมาณนี้ แต่ว่าตัวละครที่สามารถซื้อได้ฟรีตอนแรกเลยก็คือ Bean Bomber ซึ่งเป็นตัวละครที่มาจากซีรีส์ Fall Guys นั่นแหละครับผมโอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับโหมด shop ครับผม ต่อมาก็คือ Training ครับ Training เอาง่ายๆก็คือ มันจะเป็นโหมดฝึกสอนว่าเกมนี้กติกาการเล่นเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม แล้วก็ต่อไปคือ Other ครับ Other ก็คือโหมด Setting อะครับ Setting ว่าเฮ้ยคุณผู้ชมจะ Setting อะไรนู่นนั่นนี่ต่างๆนานาอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่า ถ้าคุณผู้ชมอยากฟังเสียงพากย์ญี่ปุ่นเลยเนี่ยมันจะมีข้อเสียเลยคือ ถ้าคุณผู้ชมไปเปลี่ยนภาษาในเกมนะครับ อย่างเช่นผมเปลี่ยนเป็นภาษาญี่ปุ่นเลยเนี่ยเสียงพากย์เนี่ยจะเป็นภาษาญี่ปุ่นไปด้วย คือไม่มีเปลี่ยนเสียงพากย์นะครับ คือผมดูใน Sound Setting แล้วมีแต่ปรับแค่ BGM Sound Effect Voice เองประมาณนี้ครับ ก็นี่คือทั้งหมดของ โหมดต่างๆ ในหน้าจอ title ของเกม Super Bomberman R Online นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าเกมจริงๆนะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมตามตรงว่า เกมนี้เวลาโหลดเข้าไปเล่นนี่ นานพอสมควรเลยครับ เอาเป็นว่าผมจะอธิบายกติกาการเล่นโดยเบื้องต้นละกันนะครับผม กติกาการเล่นเกม Super Bomberman R Online นะครับ มันจะเป็นโหมด Battle จ้า ซึ่ง โดยเริ่มต้นมาปุ๊บเหมือนเดิมครับ ก็คือคุณผู้ชมวางระเบิดเก็บของนู่นนั่นนี่ได้อะไรประมาณนี้ แล้วก็ใช้ความสามารถของตัวละครนั้นๆนะครับผมจะเล่าอย่างนี้นะครับ เอาง่ายๆเลยก็คือเวลาคุณผู้ชมเข้าเกมปุ๊บเนาะกติกาคือถ้าคุณผู้ชมโดนระเบิดเนี่ย2ครั้งนะครับ คุณผู้ชมก็จะออกจากสนามและจบเกมทันทีนะครับผม แต่ว่าเราสามารถดู ดูว่าเอ๊ะผลออกมามันจะเป็นอย่างไรได้อะไรประมาณนี้ครับว่าเฮ้ยใครจะชนะเป็นคนสุดท้ายอะไรเงี้ยครับผมโอเคแล้วก็กติกาอีกอย่างที่บอกเลยว่าไม่ธรรมดาเลยคือเกมเนี้ย ผู้เล่นเนี่ยจะเข้ามาเล่นได้ทั้งหมด 64 คนนะครับคุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับ 64 คนจริงๆแต่ทีนี้ 64 คนเนี่ยไม่ใช่ว่าสนามเดียว 64 คนนะครับคือในเกมเนี่ยมันจะมีการแบ่ง area สนามด้วยครับมีทั้งหมด 16 สนามสนามละ 4 คนนั่นแหละครับก็คือเอา 16 คูณ 4 ปุ๊บก็เป็น 64 คนพอดีเสร็จแล้วทีนี้คุณผู้ชมสามารถข้ามไปที่อีกสนามได้ครับผม กติกามันก็จะประมาณนี้แหละครับสำหรับเกม Super Bomberman R Online นี่แหละครับโอเคเอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราจะไปเล่นกันจริงๆแล้วนะครับเพื่อจะได้เห็นภาพมากขึ้นว่า กติกาการเล่นเกมที่ผมอธิบายคุณผู้ชมไปเนี่ยมันเป็นแบบนี้เนาะไปชมกันเลย เอาละครับตอนนี้ผมเข้า Quick Match ละเพื่อที่จะเข้าไปเล่นจริงแล้วครับขณะนี้ระบบกำลังตามหาผู้เล่นอยู่นะครับผม มันกำลัง search อยู่ นี่ฮะถ้าเจอผู้เล่นละ มันก็จะขึ้นแบบนี้แล้วเข้าเลยครับแล้วระหว่างที่รอนะครับ มันจะมีเพลงให้เราเต้นไปก่อนโดยส่วนตัวนะครับ ตอนเล่น Bomberman R เนี่ยพอเจอเพลงนี้ทีไรนี่ผมอยากเต้นทุกทีเลยคุณผู้ชมแต่ทีนี้พอเข้ามาปุ๊บนะครับคุณผู้ชมก็เลือกตัวละครเลยครับนี่เลือกเสร็จเรียบร้อยฮะนี่ผมเลือกเป็น Snake ฮะ และทีนี้เราก็ เขาดาวเพื่อที่จะรอเข้าไป battle จริงๆครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับว่าโอ้โหกว่าจะเข้าไปเล่น battle จริงๆนี่รอนานจริงๆอ่ะ หมายถึงว่าหลังจากนี้รอนานอีกรอนานเลยครับผม โอเค ขอย้ำอีกทีนะครับว่าระหว่างที่รอนี่คุณผู้ชมก็ฟังเพลงเต้นเพลงนี้ไปก่อนก็ได้นะครับเพราะส่วนตัวผมว่าเป็นเพลงที่ฟังแล้วแบบเฮ้ยเพลินดีแล้วอยากเต้นจริงๆอะฮะ โอเคตอนนี้เราเข้าเกมกันจริงๆแล้วนะครับกว่าจะมาอันนี้ก็จะเป็นการแนะนำตัวละครครับนี่มีตัวไลเดนมาด้วย แต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าตำแหน่งที่เราจะอยู่เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับที่ว่าเราจะอยู่ตำแหน่งใดบ้าง คือหมายถึงว่ามันจะมี4มุมอะฮะที่ถ้าเวลาเล่น Bomberman คงทราบดีนะครับว่าเราจะไปอยู่ตำแหน่งมุมนู้นมุมนี้นะฮะในแต่ละฉากนี่ฮะ เราจะเล่นสนามละ4คนนะครับเสร็จแล้วทีนี้คุณผู้ชมสังเกตที่หน้าจอนะครับนี่ฮะอย่างที่บอกไปครับจะมีอยู่ทั้งหมด16สนามซึ่งขณะนี้ผมเล่นที่สนามที่1อยู่นะครับทำไมถึงบอกว่าเป็นสนามที่1เพราะว่าคุณผู้ชมสังเกตที่หมายเลข1ที่ซ้ายบนนะครับมันจะมี cursor สีฟ้าอยู่นั่นแหละครับคือ ขณะนี้ที่ผมเล่นอยู่ผมอยู่ที่สนามที่1ครับเนี่ยระหว่างนี้เราก็เล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับเสร็จแล้วทีนี้คุณผู้ชมสังเกตที่ข้างล่างนะครับก็จะมีตัวหน้าจอ status ของเราอยู่ครับว่าตอนนี้เราเก็บพวก item ไปแล้วกี่อย่างแล้วก็มันจะมีหัวใจด้วยอย่างที่อธิบายคุณผู้ชมไปนะครับว่า คุณผู้ชมต้องเขาเรียกกันเนี่ย โดนระเบิดได้แค่2ครั้งเท่านั้นถ้าโดนครั้งแรกปุ๊บเนี่ยหัวใจจะหายไป1ดวงกลับมาที่สนามตรงนี้เหมือนเดิมแล้วก็ ถ้าคุณผู้ชมโดนระเบิดอีกทีครับจบเกมอย่างที่บอกไปเลยครับผมมันจะไม่มีแบบว่าเราขึ้นไปบนยานแล้วก็ทิ้งระเบิดลงมาข้างๆอย่างเงี้ยเพื่อที่สามารถกลับไปที่สนามได้เหมือนกับในภาคหลักครับผมหรือภาคปกติครับ เนี่ยระหว่างที่เล่นไปเรื่อยๆครับมันจะมีบล็อกหล่นลงมาครับระหว่างนี้คุณผู้ชมสามารถ cross ไปที่อีกสนามหนึ่งได้ เนี่ยฮะตอนนี้อยู่สนามที่1เนาะเราสามารถข้ามไปที่สนามที่5และ2ได้ถ้า5เนี่ยเราต้องลงตรงนี้ครับเนี่ยตอนนี้ผมจะข้ามไปที่สนามที่5ละ เสร็จแล้วทีนี้พอเข้ามาปุ๊บครับคุณผู้ชมต้องรีบหาที่ปลอดภัยเลยครับเพื่อที่จะหลบบล็อกที่กำลังจะหล่นลงมานี่แหละครับผมแล้วก็ทีนี้เราก็ลุยต่อเลยครับ แย่ละอีกฝ่ายก็มีทุ่นระเบิดด้วยคุณผู้ชมต้องระวังละเพราะว่าทุ่นระเบิดนี่เป็น item ที่แบบว่าสามารถทำลายบล็อกที่ซ้อนต่อเนื่องได้หลายบล็อกเลยครับขึ้นอยู่กับไฟระเบิดที่เราตั้งไว้ด้วยครับ โอ้ยพลาดพลาดนี่ฮะไปเรียบร้อยละ นี่ฮะเสร็จแล้วทีนี้เราก็กลับมาที่เดิมละ คือเกมนี้มันต้องตาไวด้วยนะครับโอ้ยนี่ไงพลาดครับอันนี้เรียบร้อยประมาณนี้ครับนี่น็อกเอาท์ไปเรียบร้อยละ เนี่ยตอนนี้ก็จะได้จัดอันดับว่าตอนนี้เรารอดอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่ครับผมประมาณนี้ฮะนี่แล้วก็ นี่เนี่ยแล้วก็จะเป็นการสะสมค่าประสบการณ์ด้วยนี่ฮะสะสมค่าประสบการณ์ปี๊ดนี่เรียบร้อย แล้วก็ทีเนี้ยอย่างที่บอกไปครับว่าคุณผู้ชมสามารถ ดูที่เขาเล่นต่อได้นะครับผมดูแบบ อารมณ์ว่าดูให้จบแมตช์เลยครับนี่ตอนนี้เรามาดูสถานการณ์ที่สนามที่6ครับว่าอ๋อสนามที่6เป็นอย่างนี้นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนกับเราพากเกมไปฮะคือถ้าคุณผู้ชมเคยดูที่ e-sport นี่แหละฮะที่ว่าแบบเฮ้ยดูสถานการณ์แล้วโอ้มันเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยนะนั่นแหละครับผมเนี่ยฮะกลับมาที่สนามที่10นะครับสนามที่10ตอนนี้ก็ลักษณะอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยครับผม เบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับแต่ว่าถ้าขี้เกียจดูแล้วคุณผู้ชมก็ออกเลยครับ นี่ฮะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการเล่นเกม Super Bomberman R Online ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมครับผมเอาละครับเราจะมารีวิวหลังเล่นกันโดยสังเขปนะครับผมก็อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปนะครับว่ากติกาการเล่นเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวผมคิดว่าเป็นการเล่น battle ที่สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมโดยเฉพาะที่ว่าเราต้องมาเจอกับคู่ต่อสู้ทั้งหมด 64 คนนี่แหละครับผมแต่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราไปที่สนามนี้ไปปวดสนามนี้บ้างดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเกม Super Bomberman R Online นะครับเกมนี้โหลดฟรีบนเครื่อง Play 4 Play 5 Steam Xbox One Series แล้วก็ บน Steam นะครับผม แต่ว่าขอเตือนนิดนึงสำหรับใครที่เล่นบนเครื่อง Play 4 Play 5 นะครับ ต้องเป็น PS Plus นะครับ ถึงจะสามารถเข้าไปเล่นออนไลน์ในเกม Super Bomberman R Online ได้นะครับผม แต่ว่า Steam นี่คงไม่ต้องพูดนะครับว่าเวลาเข้าไปเล่นออนไลน์เนี่ยมันต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้างเนาะโอเค ก็ ลองไปโหลดเล่นกันได้นะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ตรงที่ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดๆก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยจ้า สวัสดีครับ